ดอยนี่ก็ขายได้กะ
ปกติเป็นปิดที่นา
จองไว้
บรรยากาศข้างหนองเจ้า
ดอยเป็นหม้อ
ดอยที่เอียกกับไปเนินเนินไปเอียกอะ
มันไปถึงไม่ซักคุณแน่
ก็ได้ว่าดอยใหญ่นี่อีอ๋อนี่ดอยกุ้มที่นั่นน่ะ
มะม่วง
ไปถึงไม่ซักคุณละ
อืม
ตอนมันเป็นวิสารมาซื้อ
น้ำพริกปลาน้ำพริกปลาต้ม
เจ้าก็ได้ว่าดอยใหญ่นี่
นี่
พี่เคียบ
โอ้น้ำพริกเคียด
ไปดอยใหญ่เขาพอใกล้ตาไก่ตีนนะพี่
นี่นะ
มันจะถึงง่ายๆเนี่ยดอยเนี่ย
มาขายรอบ
พอจะไปถึงนี่ข้ามไปแหม
ผมได้กินง่าย ห่อเข้ามาครับ ซอสพริก พอแล้ว
หาหมูปุ่น
อยู่ได้แล้ว ถ้าหลงปลานี่นี่คือที่สุด
พูดหลอดกันนะเอามันกว้าง
หมื่นประวางนี่เขาก็หม่องซุป
คุณมันซื้อ
กระหมกซุปเหมาะเนาะ
มะขามซุปเนาะ
กินแล้วไหน
แต่ก่อนเป็นที่วิสารวิสารขาย
วิสารอยู่เพื่อทั้งเท่
มากินข้าวกันครับ
เดี๋ยวคนสายร้องพออายุหกสิบกว่า หกสิบขึ้นน่ะกินเขาก็หม่องซุปแน่นอน
เดี๋ยวผมจะร้องพอเด้อ หกสิบปีเนาะ
ถ้ามันตกคืนนี้แล้วมัน
เดี๋ยววันผูกวันผูกจะร้อง ผูกจะร้อง
ผลมันตกมันเจ้านี่ก็คืนนี้มันได้
เจ้าต้องนั่งก่อน
คือนี่มาตกมาตกมาเจ้า
ลุงเลื่อนเอานั่นตวงน้ำก็มีอ่ะ
ประวัง
มันชี้
เปิ้งกับนางงามกินล้ำไหม
บ้านผมปัดตัดตัด
นางงามหกสิบ
กินของไงแล้วพยายามไร
ถึงเตี้ย
หน้ากะพอบนเข้า
ฉีกปันอี้แล้วยัง
พญาเมืองไรน้ำท่วม
มันมีพลาสติกข้างใน
ลงไร
น้ำปลาไหลหลาก
บ้านเฮามันตกหนักเนาะตกหมอกขี้ข้านนี่ก็ไปไหนหมดจริงหนึ่งวันจะมีน้ำนี้วันนี้ได้ผลอ่ะสี่ห้าวันซบมีผลเลย ซบติดซบซบติดซบ
ตกไหนตกไหน
ถ้าถ้า
แดงสวัสดีเจ้า
ฮักเข้าไส้เลยเด้อ
แดงมาละ
ธนาปนธนาปนฮักไส้เลยเด้อ ฮักขวากับลงปุ่นหนอ
ฮักใส่หน่อยแอบใส่หน่อย
ฮักขวากับปุ่นหนอเอลซีแปดปุ่นหนอ ฮักขวากับฮกซีเอลปุ่นหนอ
ฮักไปหน่อยเลยเอามาเลย
ลมเริ่มมาแล้วเจ้า เอฟ ซี เจ้าลมเริ่มแห้งละ ฝนจะตกเจ้ามืดตามลงตามลง
ให้สองเรา เมื่อก่อนเราไปหาปลาก็จะกางเต็นท์เล็กๆนะครับแบบมือสมัครเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังมือสมัครเล่นอยู่
นึกถึงอันเต้นนั่นน่ะเนาะเองเนาะ
ฝนก็ตกแค่นั้นเนาะ คดกันอยู่ในเต็นท์นั่นแหละเขาแล้วเนี่ย
เต้นน้อยดินป้อมได้เนี่ย
ตีเขาไปอย่างก็ตีอย่างก็ห้องห้าหนองห้าอย่างก็นั่นเนี่ย ตีเขาลงกันห้องสองทุ่มสามทุ่มมันเนี่ย แล้วฝนตกเนี่ย
เต้นแรกในชีวิตนะกะเต้นนั่น
แล้ว แล้วเขาไปลบในรถอีแตนด้วยน้องเฟิร์น นั่นนะเต้นเปี้ยหมดนั่นน่ะ ม่วนดินะเนาะ
ถ้าได้ปลากระมวลอยู่
เอาอันแมงจอนสู่ปลาจอนกินเลย
<laughs> เพ่งจอนขั้ว
เออเอาแมงจอนคั่วที่ซื้อเจ้านะ
อืม
แมงจอนให้ปลาจอนกิน